แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท คลังไขคำตอบใครสามารถขึ้นเงินสดได้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันอังคารที่ 17 ตุลาคม 2566 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ วันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ ผู้สื่อข่าว ประชาชาติธุรกิจรายงานว่านะครับ โครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้นนะครับ จะได้ข้อสรุปภายใน 2 สัปดาห์นี้ ตามที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการ ขับเคลื่อนโครงการระบุ ซึ่งกรณีการเปิดให้ร้านค้าเข้าร่วมโครงการนั้น ยังไม่ได้กำหนดช่วงเวลาที่ชัดเจนนะครับ เรื่องการลงทะเบียนร้านค้า ที่ออกไปว่าจะเริ่มเดือน พฤศจิกายน ตอนนั้น ผมคิดเร็วไปหน่อย มีผู้สื่อข่าวมาถาม ต้องขอโทษด้วย จริงๆแล้วยังไม่มีข้อสรุปว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นายจุลพันธ์กล่าวนะครับ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังกล่าวด้วยว่า ร้านค้าที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ไม่ว่าจะเป็นร้านหมูปิ้ง หรืออะไรก็ตาม แต่จะไม่สามารถขึ้นเงิน หรือเอาเงินสดออกมาได้ โดยผู้ที่จะขึ้นเงินได้ ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ดังนั้นนะครับ ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี ก็ต้องนำเงินในวอลเล็ตไปใช้เป็นทอดๆต่อไป เช่น การซื้อวัตถุดิบจากร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเป็นต้นนะครับ ล่าสุดนะครับ รัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ว่านะครับ โครงการนี้จะใช้เงินไม่ถึง 5.6 แสนล้านบาทแน่นอน เพราะคนที่มีอายุไม่เกิน 16 ปี มีแค่ 5.48 ล้านคน ดังนั้น ทำให้กรอบวงเงินที่จะใช้เต็มที่ ก็แค่ 5.48 แสนล้านบาท ซึ่งยังไม่นับรวมเงื่อนไขที่ดีความจำเป็นของกลุ่มคนและคนที่ไม่มาร่วมโครงการด้วยนะครับ ด้านเงื่อนไขในการสมัครร่วมโครงการเบื้องต้นนั้นนะครับ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังยืนยันว่าไม่ใช่การลงทะเบียน แต่เป็นการยืนยันตัวตนด้วยระบบ KYC และกดรับสิทธิ์ จึงจะได้เข้าร่วมโครงการ โดยผู้ที่เคยร่วมโครงการรัฐที่ผ่านมาราว 40 ล้านคน ได้ KYC ไปแล้ว ก็จะไม่ต้องมายืนยันตัวตนอีก ดังนั้นจึงเหลือเพียง 10 ล้านคนเท่านั้น ที่จะต้องมายืนยันตัวตน ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ความคืบหน้า โครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ